ในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Pack Edition ของเกม WWE ทู เค ยี่สิบห้า ซึ่งมีทั้งหมด สาม แพ็คครับผม คำถามแรกในใจของทุกคนก็คงจะคิดว่า ทำไมเราต้องซื้อเกมภาคนี้ ใช่ไหมล่ะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเกมภาคนี้แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเลยระบบ gameplay ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ยังไม่มีวิดีโอเผยแพร่ออกมานะ อาจจะมาเร็วๆนี้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะคาดเดาได้นะว่ามันจะมีอะไรบ้าง โดย gameplay ในส่วนต่างๆ ในภาคก่อนอย่าง ทู เค ยี่สิบสี่ นับว่าระบบการเล่นมันก็ค่อนข้างครบและจบในเกมเดียวแล้ว ทั้งแมตช์การปล้ำที่หลากหลาย การใช้อาวุธรวมถึงปรับมุมกล้องได้ด้วยสำหรับคนที่นั่งดู เอ็น พี ซี เล่นใช่ไหมสำหรับ ทู เค ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะมีอะไรมาเติมเต็ม นอกจากท่าใหม่ๆ ตัวละครใหม่ๆ และแมตช์การปล้ำใหม่ๆ เท่านั้น หรือบางทีอาจจะตัดออกบางส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้ตัดเลย ภาค ยี่สิบสี่ มันทำมาดีขนาดนี้ทำไมเราต้องซื้อภาคใหม่ ใช่ไหมล่ะ เออ นั่นน่ะดิ ที่ผมพยายามจะอธิบายก็คือเป็นอย่างนี้ ไอเกมมวยปล้ำแต่ละภาคเนี่ย มันจะมีอัปเดตในส่วนของตัวละครมวยปล้ำในค่าย wwe เนี่ยที่มีสัญญาอยู่ และเหล่าหน้าใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามา รวมถึง costume ต่างๆ จะเปลี่ยนเป็นของใหม่หมด รวมถึงค่า status หรือค่าเรตติ้งของแต่ละคนก็จะปรับใหม่หมด ก็ประมาณเหมือนเกม FIFA ยี่สิบสี่ หรือ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ที่จะปรับค่า status และเพิ่มตัวละครหรือนักเตะใหม่ๆเข้ามา รวมถึงการ์ดใหม่ๆ แล้วก็โหมดการเล่นใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกที่หลายคนอาจจะต้องซื้อภาคใหม่เข้ามาเล่นนะครับ ต่อมาเป็นโหมด showcase ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม WWE ทู เค นะครับ ที่จะมีการเล่าเรื่องถึงการเดินทางในอดีตจนถึงปัจจุบัน มาทำให้เรารู้จักเรื่องราวของสมาคม และนักมวยปล้ำว่าเกิด moment อะไรขึ้นบ้าง แล้วภาคใหม่ ยี่สิบห้า นี้จะเป็นเรื่องราวของราชวงศ์มวยปล้ำของสายชนเผ่าอย่าง The Bloodline นะครับ โดยใช้ชื่อ showcase ว่า Bloodline Dynasty Showcase จะเล่าเรื่องตั้งแต่อดีตสมัยโยโคซึนะ จนถึงเรื่องราวของ The Bloodline ในปัจจุบัน ซึ่งก็ยังเข้มข้นอยู่ นี่ก็คงเป็นปัจจัยที่ สอง ที่เราอยากจะซื้อภาคใหม่นะ และแน่นอนว่านอกจากเรื่องของตัวละครนักมวยปล้ำในเกมและโหมด showcase อีกอย่างที่เป็น point สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของคุณภาพกราฟิก รวมถึงคุณภาพ sound ประกอบต่างๆ ที่ดึงความสมจริงออกมา พอได้เห็น trailer ออกมานะครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นขึ้นมากกว่าเดิม มันมีความรู้สึกว่าสดใหม่ แล้วก็เหมือนตัวละครที่ไม่ใช่โมเดลที่ปั้นขึ้นมา แต่จะเป็นเหมือนคนจริง ๆ มาเล่นนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะเนี่ย โอเค เรียกน้ำย่อยกันมาระดับหนึ่งแล้วนะ เราไปดูส่วนของแพ็กเกม Edition กันเลยดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ ออกมาทั้งหมด สาม Edition Standard Edition Deadman Edition และ Bloodline Edition ครับ เอาละครับสำหรับ Standard Edition ราคา หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ อิงจากแอป Steam ซึ่งจะเป็นตัวเกมอย่างเดียวนะครับ และสำหรับใครที่ซื้อแบบ Pre-order ก็คือหยิบซื้อล่วงหน้าจะได้โบนัสแพ็คเป็น Wyatt Sicks Pack ด้วยนะครับ เป็น Pre-Order Bonus Pack นะฮะสำหรับ Pre-Order Bonus Pack มีอะไรบ้าง ก็จะมีทางด้านของตัวละครของ Uncle Howdy Dexter Lumis Nikki Cross Joe Gacy Erick Rowan เป็นกลุ่ม Wyatt Sicks นะฮะ ซึ่งอีกคนยังไม่ครบ หก อาจจะเป็น Alexa Bliss อาจจะออกมาทีหลังนะครับ ก็ยังไม่คอนเฟิร์ม และสำหรับเครื่องคอนโซลไม่ว่าจะเป็น Xbox Series หรือ PlayStation ไฟว์ นะครับ จะได้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือ The Island Cosmetic จะได้หน้ากากของ Uncle Howdy และ Nikki Cross นะฮะ และสำหรับ Standard Edition ก็จะลงให้กับ พี ซี ผ่านแอป Steam PlayStation ไฟว์ Xbox Series Xbox One พร้อมกันวันที่ สิบสี่ มีนา ต่อมาครับจะเป็น Deadman Edition นะครับ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งถ้าใคร Pre-order ในแพ็คนี้นะครับ ก็จะได้สิทธิพิเศษใน เซเว่น Day Early Access นะฮะ โดยจะเล่นได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาเลยนะครับสำหรับ Deadman Edition เนี่ยมีโบนัสแพ็คก็คือ Wyatt Sicks Pack เหมือนกับ Pre-order เมื่อกี้ Deadman Edition Bonus Pack ซึ่งในแพ็คนี้ก็จะประกอบไปด้วย MyFACTION Persona Card The Undertaker ปี เก้าสิบ แล้วก็ Mattel Elite Collection Greatest Hits Undertaker นะครับ ต่อมาเป็นไอเทมสำหรับ Weapon นะครับ ก็คือกระโถนใส่กระดูกที่ Paul Bearer เป็นคนถือ ซึ่งก็เป็นทั้งไฟฉายเอ่ยของถือเอ่ยของโยนเอ่ยนะฮะ เอาแล้วแต่เราจะเอาไปใช้นะครับสำหรับใครที่ซื้อแพ็คนี้ก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็ได้ตัวละคร Manager ของ Brother Love ไปด้วยนะครับ ส่วน The Island Cosmetic สำหรับ Xbox Series และ PlayStation ไฟว์ เท่านั้น ก็คือจะได้หน้ากากของ The Undertaker ในปี เก้าสิบห้า นะครับ ต่อมาเป็น Season Pass นะครับ จะประกอบไปด้วย ห้า แพ็ค ดี แอล ซี Character ก็คือจะเป็น ห้า แพ็คที่จะปล่อยให้เราดาวน์โหลดในแต่ละเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปจนครบ ห้า แพ็ค แถมยังได้ Super Charger ด้วยนะครับ Super Charger จะเป็นปลดล็อกตัวละครที่เราสามารถใช้เงินในเกมซื้อ ก็คือปลดล็อกให้หมดเลย แล้วก็แถมยังได้เงินในเกมอีก หมื่นห้าพัน นะครับ เอาไปใช้ซื้ออย่างอื่นอีก ส่วน Bloodline Edition ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ ได้ เซเว่น Early Access ด้วยนะฮะ โดยสามารถเล่นก่อนใครในวันที่ เจ็ด มีนาได้เลย ของที่ได้นะครับในแพ็คนี้ก็คือได้ทั้งหมดของแพ็คก่อนๆ แถมยังได้เพิ่มมาอีกก็คือ Bloodline Edition Bonus Pack จะเป็นในส่วนของ MyFACTION Persona Card นะครับ Mattel Elite Collection Greatest Hits Roman Reigns นะครับ และก็เป็นของ Jey Uso ในซีรีส์ หนึ่งหนึ่งสี่ ด้วย ต่อมาครับสำหรับ The Island Cosmetic สำหรับ Xbox Series และ PlayStation ไฟว์ เท่านั้น จะประกอบไปด้วยเสื้อฮูดนะครับ เสื้อเชิ้ต โอ ที ซี เสื้อกล้ามของ Jey Uso และก็แว่นกันแดดของ Jey Uso ต่อมาเป็นแพ็คของ The Rock Nation of Domination จะประกอบไปด้วย MyFACTION Persona Card The Rock นะครับ ต่อมาครับเป็น WrestleMania 41 Pack ประกอบไปด้วยสนามนะครับของ WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ MyFACTION Persona Card นะครับอีก สาม ฉบับซึ่งยังไม่เผยออกมาว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาก็เป็น Season Pass เป็น ดี แอล ซี ห้า แพ็คเหมือนกันที่จะทยอยลง และก็ Super Charger ที่พิเศษกว่าอันเมื่อกี้ก็คือจะ Auto Unlock All WWE Legend และก็สนามด้วยก็คือเปิดให้หมดเลย แล้วก็ Superstar Mega Boost นะฮะ ในโหมด My Life นะฮะ ได้ Boost My Life แล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งตามด้วย Wyatt Sicks Pack แล้วก็เงินอีก หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือคุ้มจัดๆ ได้ครบก็แลกมาด้วยราคาที่เราซื้อนั่นแหละ ทีนี้ถามว่าเราควรซื้อแพ็คไหนใช่ไหม เอาจริงๆก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้รีบขนาดนั้น เรารอได้ หนึ่ง สัปดาห์ ทั้งๆที่คนที่เขาซื้อตั้งแต่ Deadman ขึ้นไป Deadman Bloodline Edition เขาจะได้เล่นก่อน เจ็ด วันใช่ไหม ถ้าไม่รีบก็ซื้อแค่ Standard นะครับ แต่แนะนำให้เป็น Pre-order นะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ Wyatt Sicks Pack ใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีให้ซื้อหรือเปล่า และสำหรับคนที่อยากได้ ดี แอล ซี Pack ห้า Pack เนี่ย ซึ่งมีตัวละครอีกเยอะนะครับ ที่จะอัปเดตมาให้เราได้เล่นแต่ละเดือนเนี่ย และผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ Epic ถ้าใครที่อยากได้ มันมีให้ซื้อย้อนหลังได้อยู่แล้วครับ ทีละแพ็ค แต่ว่าอาจจะเปลืองกว่าคนที่ซื้อ Deadman Edition ขึ้นไป หรือว่าใครที่ไม่อยากได้ทั้งหมด ห้า แพ็ค แค่อยากได้แพ็คที่มีตัวละครที่ชอบอย่างเดียวนะครับ ก็รอมันปล่อยมาทีละแพ็คแล้วค่อยซื้อทีละแพ็คก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเหมาหมดเหมือนซื้อยกแพ็ค ถ้าซื้อ Deadman Edition นะมันได้ยกแพ็คแล้วมันก็ได้ราคาถูกกว่า ถ้ามาเทียบว่ามาซื้อทีหลังทั้งหมด ห้า แพ็คนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้อยากได้ทั้ง ห้า แพ็ค มาเลือกเอาแพ็คที่ชอบก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้ทั้ง ห้า แพ็คนะครับ ส่วนใครที่อยากได้สนาม WrestleMania ปีล่าสุดก็คือปีที่กำลังจะจัดนี่แหละ ส่วนตัวของผมคิดว่ามันค่อนข้างจะราคาแรงเกินไปนะ สนามเนี่ยเราสามารถสร้างขึ้นมาก็ได้ ก็คือในโหมด Create หรือใน Creation Online นะครับ มีคนสร้างให้ดาวน์โหลดอีกเพียบนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เล่นใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งมันมีแน่ๆ หรือใครงบเหลือแล้วอยากได้สนาม WrestleMania ปีที่ สี่สิบเอ็ด แถมอยากได้แพ็คอื่นๆ ที่อยู่ใน Bloodline Edition ผมก็แนะนำให้ซื้อเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องซื้อใน Bloodline Edition เท่านั้นนะครับ ไม่มีให้ซื้อแยกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำของผม ถ้าใครงบเหลืออยากได้ก็ซื้อ ใครงบไม่มีก็ไม่เป็นไร เราเล่นที่ Standard แล้วก็รอเก็บพวก ดี แอล ซี เฉพาะแพ็คที่ชอบก็คุ้มเหมือนกันนะผมว่าทาง ทู เค ได้ปล่อยข้อมูลออกมามากมายนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้ โดยผมจะทำคลิปรายละเอียดที่ละเอียดยิบออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นในส่วนของพวก gameplay รายละเอียดในโหมด showcase รายละเอียดในโหมด My Life ใน My Faction Content แล้วก็อย่างอื่นๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในเกม ส่วนใครที่รอคลิปสอน showcase ของ สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ ผมก็จะพยายามทยอยลงเรื่อยๆนะฮะ ให้มันทันก่อนภาคใหม่ออกนะ ซึ่งตอนแรกก็กะไม่ได้ทำต่อแล้ว เพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกมของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับเราด้วย Good luck have fun เล่นเกมให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See ya.